สวัสดีค่ะ ไอซ์ทัทิชาเทรดเดอร์นะคะ วันนี้เจอกับไว้ในช่องของ SBI Thai Online นะคะ หรือว่าช่องทางของสบายโตอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยไอซ์จะบอกทุกคนว่าไอซ์จะมาสอนพี่ๆเพื่อนๆ ที่เปิดพอร์ตสบายโต Global Trade ไว้นะคะ แล้วไม่รู้ว่าเฮ้ยวิธีการฝากหรือว่าขายเนี่ยทำยังไงนะคะเดี๋ยวจะพามาดูนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงช่วยกันคอมเมนต์หน่อยว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการลงทุนบ้าง จะได้ทำคลิปให้นะคะฝากไว้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดอยากรู้อะไรเนี่ยถามได้เลยเนาะอยากคุยอะไรกับไว้คุยได้เลยนะ ถามเรื่องอื่นก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่เรื่องการลงทุน โอเควันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้มีพอร์ตสบายโต Global Trade อยากจะเทรดหุ้นต่างประเทศ ไอจะแจ้งให้ทราบว่าทางสบายโตเนี่ยมีแล้วนะคะ แล้วก็ไปเปิดได้ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้ามาหน้านี้ได้เนี่ยทุกคนจะต้องมีพอร์ตหุ้นกับสบายโตก่อน แล้วถ้าเกิดอยากจะเปิดพอร์ตหุ้นต่างประเทศนะคะ ซึ่งสามารถจะเทรดได้ถึง สาม ประเทศเลย มีทั้งเวียดนาม อเมริกา แล้วก็ญี่ปุ่น ตรงเนี้ยเปิดฟรี เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ สบายโต ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ไปสมัครกันได้เลยนะคะ หลังจากที่สมัครอะไรกันเรียบร้อย บางคนติดปัญหาในเรื่องของการซื้อขายฝากถอนอะไรแบบนี้ ไอจะพามาดูนะคะ ก่อนอื่นให้คลิกเข้าไปตรงนี้แหละค่ะ ที่ไอวงไว้ Dashboard สบายโต Global Trade พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ จะเป็นอย่างนี้ จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา มีทั้งวิธีการฝากเงิน ถอนเงิน ถ้าหากว่าเราเนี่ยฝากเงินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถที่จะนี่เลยค่ะ คลิกตรงนี้ ดูทางด้านซ้ายมือ ฝั่งนี้ก็คลิกได้เหมือนกันนะคะ ฝากถอน แต่ทีนี้เนี่ยการซื้อขายหุ้นต่างประเทศจะแตกต่างกับหุ้นไทยอย่างหนึ่งคือเงินจะไม่ได้เข้าไปในพอร์ตทันทีนะคะ ก็เลยทำให้เกิดความสงสัยมาดูต่อค่ะ พอเราคลิกเข้าไปสมมุติเราอยากจะฝากเงินนะคะ ก็คลิกที่ฝากเงินค่ะ หลังจากที่คลิกไปที่หน้าฝากเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยให้สังเกตดีๆนะจำนวนเงินขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าแต่ละประเทศจะฝากเงินขั้นต่ำได้ไม่เท่ากัน หากเราฝากก่อน สิบโมง อันนี้สมมุติอายกตัวอย่างหุ้นเวียดนามนะ ถ้าอยากจะรู้ว่าประเทศอื่นๆเนี่ยต้องฝากถอนช่วงกี่โมงบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกไปที่ประเทศนั้นๆได้เลยอย่างเวียดนามนะคะสนใจหุ้นเวียดนามมันก็จะคลิกเข้ามาดู ถ้าเราฝากเงินก่อนเวลา สิบนาฬิกา ภายในช่วงเวลานี้ผู้ลงทุนจะได้รับวงเงินภายใน สาม วันทำการนะคะ โอเคนะ เห็นไหมเขาจะเขียนไว้จะมีเงินเข้าพอร์ตภายใน สาม วันทำการ แต่ถ้าหากว่าพี่ๆเพื่อนๆฝากเงินหลังจาก สิบโมงเช้า เงินเนี่ยจะเข้าภายในกี่วันคะ สี่ วันทำการนะคะสำหรับตลาดเวียดนามนะ แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าแต่ละประเทศต้องฝากถอนในช่วงเวลากี่โมง ให้คลิกเข้าไปที่ประเทศนั้นๆได้เลย กรณีที่ถ้าเกิดว่าเราซื้อหุ้นเวียดนามนะคะ ผู้ลงทุนจะต้องฝากเงินเป็นเงินบาท และทางบริษัทเนี่ยก็จะทำการโอนออกเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดี อีกทีนึง และก็จะมีการแปลงสกุลเงินอีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะเก็บเป็นสกุลเงินของเวียดนามหรือว่าเงินดองเนาะ หลังจากนั้นนะคะเรามาดูกันต่อสำหรับการฝากเงินเข้าไปในพอร์ตนะคะอ่ะอันนี้นะยกตัวอย่างนะคะ ไอซ์เนี่ยฝากเงินเข้าไป ห้าหมื่น บาทค่ะทุกคนทีนี้นะคะเราเนี่ยจะนำเงินเนี่ยไปแบ่งทุกพอร์ตเลยทุกประเทศเลย ไอซ์จะแบ่งไปที่สหรัฐอเมริกา หนึ่งหมื่น ญี่ปุ่น สามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็เวียดนามอีก หมื่นหนึ่ง แต่แล้วแต่เพื่อนๆนะ เพราะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคลิกเข้าไปในแต่ละประเทศเราจะได้เห็นว่าขั้นต่ำต้องเอาเข้าเท่าไหร่นะคะ อย่างตัวเวียดนามเองเนี่ยนะขั้นต่ำต้องอยู่ที่ สามพัน บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องเกิน สามพัน เนาะและหลังจากที่เรากระจายเงินเข้าไปในแต่ละพอร์ตเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบเอาไปใส่เวียดนามอย่างเดียว ห้าหมื่น อันนี้ก็ได้นะ ประเทศอื่นไม่ใส่ไม่เป็นไร ถ้าไม่ต้องการที่จะลงทุนในประเทศอื่นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราคลิกที่แจ้งฝากเลยค่ะ พอเราคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยัน เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะกดผิดจำนวนเงินที่ผิดพลาดนะคะ ก็อยากจะให้ตรวจสอบข้อมูลกันก่อนอีกสักรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็กดยืนยันแจ้งฝากค่ะ เมื่อเรากดยืนยันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปเทรดหุ้นได้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่าเราจะเทรดหุ้นยังไง มีคลิปที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ด้วยก็สามารถไปดูได้นะคะทำไว้แล้ววิธีการเปิดพอร์ต Global Trade ไปดูเลยนะคะ อยู่ใน playlist นะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่สงสัยอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็หากใครที่อยากจะเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นเน้นย้ำนะคะ ว่าสามารถที่จะเข้าไปได้ในเว็บไซต์ของ สบายโต ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ รวมไปถึงกดติดตามทุกๆช่องทางของ SBI Thai Online ด้วยนะสำหรับคนที่ติดตามใน YouTube นะคะ จะมีช่องทางใน TikTok ด้วยค่ะ และเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมีเรื่องราวอะไรดีๆที่น่าสนใจในตลาดหุ้นมาฝากอีก รอกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำมาให้ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ